คุณเชื่อในกฎแห่งแรงดึงดูดหรือไม่ กฎแห่งแรงดึงดูดคือแนวคิดที่เชื่อว่าจิตของมนุษย์มีพลังอำนาจมากพอที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหากัน เชกเช่นพลังชาว เอส เอ็ม แอล สี่ ที่ร่วมสมัครคัดเลือกเข้ารับการศึกษาอบรมในหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรั่งพร้อมมาร่วมศึกษาด้านความมั่นคงของชาติในทุกมิติ พร้อมร่วมพัฒนาชุมชนและมีความพร้อมที่จะพัฒนาตนเองโดยนำความรู้ที่ได้ไปแก้ปัญหาแบบองค์รวมเพื่อเป็นนักยุทธศาสตร์แห่งความมั่นคงของประเทศต่อไปให้สมดังเจตนารมณ์ของสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ต้องการสร้างบุคลากรสำคัญให้เป็นเครือข่ายด้านความมั่นคงและมาร่วมเติมเต็มความมั่นคงแห่งชาติต่อไป ตลอดระยะเวลาเข้ารับการศึกษาและอบรมหลักสูตรสวปอมส เอส เอ็ม แอล สี่ นั้นชาว เอส เอ็ม แอล สี่ ได้ร่วมขับเคลื่อนตอบโจทย์ร่วมสร้างกิจกรรมดีๆที่หลากหลายให้แก่ชุมชนสังคมและประเทศไทยอาทิ ผู้อำนวยการหลักสูตรและคณาจารย์นำคณะนักศึกษา เอส เอ็ม แอล สี่ แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันอันสูงสุดของชาติร่วมบันทึกเทปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ผู้อำนวยการหลักสูตรและคณาจารย์นำคณะนักศึกษา เอส เอ็ม แอล สี่ เข้าพบรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีเพื่อนำแนวคิดมาประยุกต์พัฒนาหลักสูตรให้เป็นที่ยอมรับและตอบโจทย์ในการสร้างความมั่นคงของประเทศ การเข้ารับการศึกษาดูงานด้านความมั่นคงจากสี่เหล่าทัพ ตลอดจนการจัดทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์และกิจกรรมเพื่อสังคมและมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมให้แก่สมาคมแม่บ้านทุกเหล่าทัพ การศึกษาดูงานด้านความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ การศึกษาดูงานต่างประเทศเพื่อนำความรู้มาพัฒนาองค์กร การลงพื้นที่เข้าไปศึกษาหาความรู้ในกรอบงานความมั่นคง ศึกษาด้านต่างๆ มาร่วมคิด ร่วมทำ เป็นกลุ่มวิชาการให้ได้ข้อสรุปสู่การพัฒนาประเทศในทุกมิติ การจัดกิจกรรมวันกีฬาประเพณี เอส เอ็ม แอล หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เพื่อร่วมส่งเสริมสุขภาพที่ดีและผนึกพลังสามัคคี ตลอดจนจัดกิจกรรมกอล์ฟการกุศลเพื่อนำรายได้มาร่วมดำเนินงานและจัดกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ของรุ่น เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและการจดจำให้แก่รุ่น เอส เอ็ม แอล สี่ จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ นั่นคือเพจประชาสัมพันธ์ เอส เอ็ม แอล สี่ และแอปพลิเคชัน เอส เอ็ม แอล สี่ เพื่อสร้างเครือข่ายด้านความมั่นคงและความสามัคคี การจัดงานคืนสู่เหย้า สวปอมส เอส เอ็ม แอล ทุกรุ่น จัดแถลงผลงานวิชาการจำนวน สิบห้า กลุ่ม เพื่อจุดประกายความคิดให้เกิดการพัฒนาและนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศ การร่วมจัดทำรายการคิดเพื่อชาติ ออกอากาศทาง ที เอ็น เอ็น สอง และออกอากาศทาง True Vision เจ็ดแปดสี่ Facebook และ YouTube เพื่อจุดประกายความคิดของชาว เอส เอ็ม แอล สี่ สู่ประชาชนในภาพกว้าง ให้ร่วมสร้างความมั่นคงของประเทศในทุกด้านเช่นกัน
คิดเพื่อชาติ
รายการที่ระดมหลากหลายความคิด
จากหลากหลายผู้คน
หาข้อสรุป
ทำเพื่อชาติ
ทำเพื่อชาติ หากคุณเชื่อกฎแห่งแรงดึงดูดนี้ แม้วันเวลาของชาว เอส เอ็ม แอล สี่ ที่เรียนรู้และได้รู้จักจะไม่มาก หากแต่มิตรภาพและความรู้ที่ได้รับ ความรัก ความผูกพันที่เกิดขึ้น จากหลักสูตร สวปอมส เอส เอ็ม แอล สี่ นั้น ได้ปลุกพลังชาว เอส เอ็ม แอล ซี ให้มีพลังมากเหลือล้น พลังแห่งการดึงดูดนี้ ล้อมรวมพวกเราเป็นหนึ่งเดียว เพื่อเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ และการสร้างเครือข่ายด้านความมั่นคงของชาติ ตลอดจนต่อยอดธุรกิจซึ่งกันและกันต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ดังคำขวัญของ เอส เอ็ม แอล ซี ที่ว่า เอส เอ็ม แอล ซี รู้รอบความมั่นคง เชื่อมโยงทำความดี
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา